ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ นี่มันป่าอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะตัวฉัน เราจำของสวมใส่พวกนี้ได้ ชุดเกราะสุดโกงที่รับพรคุ้มครองจากแสงสว่าง และไฟ ช่วยเสริมความสามารถหลายๆด้าน ชุดเกราะเบเลนุส ผ้าคลุมที่ได้รับพรคุ้มครองจากความมืดช่วยฟื้นฟูพลังเวทผ้าคลุมนภารัตติการโล่ที่ช่วยเพิ่มค่าความต้านทานสถานะปกติตามจำนวนเลเวลโล่สวรรค์ทูทาติส และสุดท้ายดาบสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ห่อหุ้มด้วยสายฟ้ากลายเป็นดาบที่เต็มไปด้วยประกายแสง คาลาสโบ ไม่ผิดแน่นี่เป็นตัวละครที่เราเล่นในเกมเป็นประจำ อาร์คไม่ใช่หรือไง